เป็นหูฟังที่ตัดเสียงรอบข้างได้โหดมาก ได้มาแล้วค่ะกับหูฟัง Soundcore Liberty ห้า ตัวนี้ตัดเสียงรบกวนได้ดีเทียบเท่าแบรนด์ดังเลย ใส่แล้วไม่เจ็บหูเบาสบายจนลืมเลยค่ะว่ามีหูฟังอยู่ ช่วงนี้ติดซีรีส์ Wednesday ซีซั่นสอง ดูย้อนหลังยาวๆก็ยังสบายหู เพราะ Soundcore Liberty ห้า ตัดเสียงรบกวนได้โคตรดี เขามี Dolby Audio ให้เสียงเหมือนอยู่ในโรงหนังรายละเอียดคมชัดเบสแน่นอรรถรสมาเต็ม แล้วเขาเป็นเคสสไลด์ดีไซน์พรีเมียมหูฟังมีหลายขนาดให้เลือกใส่กระชับพอดีหูทำให้ใส่สบายไม่ตกไม่หล่นต้องมีติดตัวไว้ตลอดเลยค่ะ แล้วทุกอย่างสามารถปรับในแอป Soundcore ได้ ตัดเสียงรบกวนได้หลายระดับคือ love โหมดนี้มากทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ควบคุมง่ายนะคะ แค่บีบก้านรับสายวางสายหรือจะเล่นเพลงก็ทำได้ทันที เขามีไมค์หกตัวนะคะ ข้างละ สาม ตัว พร้อม เอ ไอ ลดเสียงรบกวนรอบข้าง คุยชัดมากถึงจะอยู่ในที่เสียงดัง ชาร์จสูงสุด สี่สิบแปด ชั่วโมง ชาร์จ สิบ นาที ฟังต่อได้อีก ห้า ชั่วโมง จึ้งมาก ราคาดี ฟังก์ชันเยอะ ครบจบในตัวเดียวเทียบเท่าแบรนด์ดังๆ หลักหมื่นในราคาเบาๆ จูนแนะนำเลยค่ะ Soundcore Liberty ห้า ลองแล้วจะรักแบบเรา อยากดูหนังฟังเพลงเล่นเกมในระบบตัดเสียงโหดๆต้อง Soundcore Liberty ห้า ตัวนี้เลย